สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ยินัดีต้อนรับเข้าสู่
บ ดำ Channel
ค่ะ EP นี้อยู่ที่
จ้ะ หนองสลัดไดครับสักกระโจมนะฮะ
ค่ะ ค่ะเนื้อที่อยู่ที่ ออกมาจากสามชุกบ้านเราที่กี่กิโลคะ
30 กิโล
30 กิโลนะคะค่ะแล้วตัวพื้นที่ตรงนี้ออกจากสักกระโจมประมาณ
โดยประมาณ 4 กิโล
4 กิโลนะคะวันนี้เราจะพามาดูเนื้อที่เป็นล็อกนะคะ
แต่4 กิโลใน4 กิโลนี่มีทุกอย่างเลยนะมี
มีโรงเรียนมีวัดนะคะ
ตลาดสด
ก็
ปั๊ม
ใช่ค่ะทางเข้ามานี่จะมีปั๊มนะคะมีร้านเซเว่นสะดวกซื้อนะคะมีร้านขายส่งนะคะสำหรับคนสุพรรณเราจะรู้นะคะโรงเกลือสากกระโจม
ใช่
ขึ้นชื่ออยู่นะคะค่ะแล้วก็ EP นี้เนี่ยเราจะพามาดูเนื้อที่ ที่แบ่งเป็นล็อกขายนะคะวันนี้
ล็อกละ1 ไร่
ล็อกละ1ไร่นะคะเนี่ยค่ะลูกเจ้าของที่เขาได้แบ่งไว้ให้แล้วนะคะเป็นล็อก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 นะคะ
เรามาเริ่มแปลงแรกก่อนดีกว่าเนาะ แปลงแรกคือแปลงนี้
แปลงแรก ค่ะ
ล็อกที่1
เจ้าของที่เขาบอกว่าอยู่ไร่เศษใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะอยู่ที่ตารางวาละราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะราคานี้ต่อรองได้ไหมคะ
ตามสกอร์ครับ
ตามสกอร์ใช่ไหมคะพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะ ข้างหน้านี่จะติดถนนที่เขาทำไว้ให้คือเขาเรียกว่าถนนอะไรเนี่ยแบ่งโซนให้
ใช่
หน้ากว้างนี่เท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง 6 เมตรครับ
ระหว่างถนน 6 เมตรนะคะอันนี้คือพื้นที่ที่เขาแบ่งล็อกขายนะคะ
6 เมตร เนี่ยครับยาวไปนี่คือ6 เมตรครับ
ค่ะ บอกข่าวดีนะคะสำหรับคนเงินน้อยนะคะสำหรับคนเงินน้อยนี้สามารถผ่อนได้นะคะเจ้าของที่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ผ่อนกับอะไร
ผ่อนกับเจ้าของที่สิคะ
อ้าวล่ะคะค่ะ
<laughs>
เจ้าของที่บอกนะคะว่ามีโปรโมชั่นคือสามารถผ่อนได้นะคะในเนื้อที่ของ9ล็อกนี้นะคะแต่
อันนี้คือล็อก2นะ
ค่ะล็อก 2ล็อก 2นี่จะติดฝั่งนู้นจะติดคลองใช่ไหม
อันนี้ล็อก2ล็อกที่ 2 ติดเหมืองอะ
ติดเมืองนะคะ
แล้วก็มีถนนตัดผ่านอีก
และตรงที่เรายืนตรงนี้ก็คือเป็นถนนไว้สำหรับ
กลาง
ใช่ค่ะอันนี้คือล็อกที่3นะคะเอ้ยล็อกที่2 ล็อกที่ 2นี่จะถูกคือมันมีแค่1ไร่นะคะเพราะว่าล็อกแรกน่ะอยู่ที่1ไร่กับ4ตารางวานะคะแล้วเนื้อที่ที่2นี่คืออยู่ที่ราคา
ใช่ ล็อกที่ 2
395,000 บาทนะคะต่อรองราคากันได้นะคะสามารถผ่อนกับเจ้าของที่ได้นะคะโปรโมชั่นวันนี้นะคะแล้วก็แปลงที่3นะคะสู่แปลงที่3จะอยู่ด้านหลังของแปลงที่2นะคะ
นี่ไง
จะอยู่ด้านหลังแปลงที่2คือตรงนี้จะถูกหน่อยเพราะว่า
นี่คือไป
มันอยู่ติดถนนแค่ ข้างเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดแปลงที่2นี่จะติดมันจะมีถนน2ข้างทางนะคะคือข้างหลังกับข้างหน้านะคะมันก็เลยจะมีราคาหน่อยนะคะนี่คือพื้นที่ล็อกที่3นะคะที่เจ้าของที่ได้แบ่งขายนะคะแบ่งขายเป็นล็อกๆนะคะ แล้วทีนี้ เดี๋ยวข้อมูลของแปลงที่3นี่จะถูกกว่าประมาณ 40,000 นะคะ แล้วทีนี้แปลงที่4นะคะ แปลงที่4จะอยู่ติดกับแปลงที่2นะคะ
ใช่ครับ
เจ้าของที่เขาแบ่งให้เป็นล็อกๆนะคะ เพื่อ ให้ลูกค้า สามารถเลือกซื้อพื้นที่
นี่
เท่านี้ ราคาก็จะเท่ากับล็อกที่2นะคะ ราคาเท่ากันนะคะอยู่ที่ 395,000 บาทนะคะ
อันนี้คือล็อกที่4เนาะ
ล็อกที่4ค่ะ
ล็อกที่4ล็อกที่4นะครับอันนี้
ล็อกที่ 4ถามว่าล็อกที่2กับล็อกที่4ทำไมถึงแพงกว่าล็อกที่3เพราะว่าล็อก3คือเขามีแค่หน้าถนนให้แค่ฝั่งเดียวนะคะ ล็อก2กับล็อก4นี่คือมีถนน2ข้างทางนะคะ2ขอบข้างหน้ากับข้างหลังเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้าเทียบแล้วนะคะ อันนี้พื้นที่ยังไม่ถมนะคะ พื้นที่ยังไม่ถมตรงนี้จะ เจ้าของที่เขาถมให้เป็นเฉพาะเส้นทางตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเขาก็จัดการนะครับมีเสาไฟฟ้ามีประปาหมดนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะประปา มีประปาเข้าถึงนะคะ
ประปานู่นครับ
คือถ้าลูกค้าซื้อก็คือว่าเขาจะมีการเดินน้ำเดินไฟให้นะคะ
ใช่
ไปสู่ที่ล็อกที่5นะคะ
ล็อกที่ 5
ล็อกที่5 ก็อยู่โซนตรงข้ามกับล็อกที่4นะคะ ราคาก็จะถูกกว่าล็อกที่4ก็อย่างที่บอกนะคะ ล็อก3ล็อก5มีติดถนนแค่ฝั่งทางเข้านะคะ เข้าทางเดียวนะคะ คือถนนนะคะ ล็อก2กับล็อก4นี่คือติดถนน2แถบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ตัวถูกลงมาซอฟลงมาหน่อยก็ประมาณถูกกว่าประมาณ 40,000 นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ติด ทั้งสองข้างนี่ก็ ราคาอัพอยู่ที่ 40,000 นะคะ หมายถึงต่อล็อกนะคะ แล้วทีนี้เราจะพามาดูที่ล็อกที่6นะคะ ล็อกที่6นี่ติดโซนกับล็อกที่7ล็อกที่7นี่คือขายแล้วนะคะ นี่เขาถมไปแล้วนะคะ นั่นคือล็อก 7ถมแล้ว
ใช่
อันนี้คือตรงข้ามนี่คือล็อกที่6นะคะ พื้นที่ตรงนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ
ล็อกที่6ราคาเท่าไหร่ครับ
ล็อกที่6ราคาเดียวกันกับล็อก3ล็อกที่2กับล็อกที่4นะคะ อยู่ที่ 395,000 บาท ยังสงสัยว่าทำไมมันราคามันต่างกันก็เพราะว่าล็อก6ล็อก4แล้วก็ล็อก2นี่คือ
มีถนนสองฝั่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ล็อก5ล็อก3ล็อก1คือท่าน
มีถนนแถบเดียว
แค่ทางเข้า
ใช่แค่ทางเข้า
ใช่ค่ะทางเข้าที่เดียวนะคะ การประปาไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ นี่เลยค่ะ เสาไฟฟ้าประปา
อันนี้คือ
ซื้อ
ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วนะฮะ
อันนี้ซื้อแล้วนะคะล้อมรอบไปแล้วนะคะ
ซื้อแล้วครับ
มีการขุดสระด้วยนะคะ
ที่ล้อมนี่คือซื้อแล้วครับ
แล้วทีนี้ข้างหน้านะคะ โซนข้างหน้าของเราคือล็อกที่8กับล็อกที่9นี่คือขายแล้วนะคะ
นู่นขายแล้วนู่นยัง
เป็น ล็อก
อันนู้นขายแล้วที่ถมนู่นขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
อ๋อขอโทษค่ะขออภัยค่ะ ล็อก8ขายแล้วนะคะ มีล็อก9ค่ะ ล็อก9อยู่ที่ราคานะคะ ล็อก9นี่ยังไม่ถมนะคะ ล็อก9กับล็อก8นี่โซนข้างหน้าจะติดถนนคอนกรีตนะคะ ที่ทางเข้าหมู่บ้านเนาะ
ใช่
นี่เลยค่ะ ดูของ
อันนี้ที่ถมแล้วนี่คือขายแล้วนะ
ค่ะ
ขายแล้ว
ล็อก8ขายแล้วกับล็อก7นะคะ ขายแล้ว
จะติดถนน จะติดถนนคอนกรีต
ใช่โซนข้างหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะอันนี้ที่ล็อก9ล็อก9นี่จะแพงขึ้นมาที่อัพที่ราคา
ใช่
425,000 บาทนะคะอันนี้ที่นี้ยังไม่ถมนะคะ
ยังไม่ได้ถมแต่สามารถขุดดินขึ้นมาได้ข้างบนได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้านะฮะ หน้าถนนนะฮะหน้าทางเข้านะครับ ซ้ายมือนี่ แปลงนี้คือ เขาจองไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับซื้อไปแล้วนะฮะ เหลือแถบขวาครับแปลงแรกยังครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคือยังงงหรือว่ายังไม่เข้าใจที่ทางเพจอธิบาย ก็สามารถทักไปที่เพจได้เลยนะคะว่า เนื้อที่ตรงที่1ที่2ที่3ที่4นี่ราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าราคาแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันราคานะคะไม่เท่ากันแต่สำหรับ ความกว้างของพื้นที่คือ1ไร่ต่อพื้นที่ที่เขาแบ่งให้ล็อกให้ขายนะคะแต่เนื้อที่ตรงที่ติดถนนเนาะคือติดถนนคอนหน้าคอนกรีตเนี่ยก็จะมีราคาขึ้นอีกนึงนะคะเพราะว่ามันอยู่โซนติดถนนเนาะ
ใช่ครับผม
ง่ายๆนะคะ
ข้างหน้านี่คือลาดยางแล้วครับนี่คือลาดยางออก อำเภอเลาขวัญได้นะครับ อำเภอเลาขวัญไปอีกประมาณสัก20 กิโลนะฮะ เลาขวัญถ้าเลี้ยวขวานี่ครับหน้าแปลงนี่คือสระกระโจมนะครับ เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เลี้ยว ถนน
เนี่ยถ้าตรงไปนี่คือถนนเลยนะครับถนนหน้าปากซอยเลยว่าง่ายเลยคือต้อง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของเขาจะ ถมแบบถมหินเนาะเอาลูกหินลูกรังมาลง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพอหน้าฝนมาเดี๋ยวเขาจะถมหินให้นะคะแล้วก็ลูกค้าคือสนใจก็คือว่าเขาก็จะต่อน้ำต่อไฟลงมานะคะเพราะว่าตอนนี้เขาไปติดต่อที่การไฟฟ้าแล้วนะคะลงเสาไฟฟ้าเนาะ
ใช่
นั่นแหละค่ะ ถ้ายังไงก็ <laughs> เดี๋ยวนะ
ติดตามเราด้วย
ติดตามด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะ EP นี้คือมาจาก EP ที่แล้วที่เราประกาศบอกว่าลูกค้าหรือเจ้าของที่ท่านใดที่สนใจให้เรามาลงในเพจให้แล้ววันนี้ก็ลูกค้าท่านนี้นะคะได้เจ้าของที่ท่านนี้ได้ติดต่อไปทางเพจเราให้มารีวิวพื้นที่ตรงนี้นะคะที่อยู่สระกระโจมเนาะ
ต้อง ใช่ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่ง
ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดต่อไปทางเพจดำเพราะทางเพจดำเราขายจริงเนื้อที่จริงค่ะทุกแปลงมีโฉนดนะคะ
แล้ววันนี้ได้ข่าวดีว่า
ไปค่ะวันนี้จะมี ลูกค้ามา
2 คน
สองคนนะคะที่จะมา EP ที่แล้วนะคะที่เราขายบ้านนะคะวันนี้มีลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วจะมาวางมัดจำที่บ้านสายของแปลงนะคะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับ
แล้วก็ที่บ้านสะอีก2 แปลง
FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้เราที่ Subscribe แบบว่าเนี่ย ว่าการทำงานของเรามันมีจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากดีใจค่ะวันนี้ลูกค้าจะมาวางมัดจำจริงๆ
เราต้องขอบใจ FC ด้วยที่บอกว่าให้เราปรับปรุงด้านการพูดการอะไรต่ออะไรมาเพราะเราใหม่ไง
ใช่ค่ะ
เรา
ไม่มันคือทุกคำติชมหรือว่าทุกคำ
ใช่
ที่ลูกค้าบอกมานี่เราจะนำการมา
ปรับเปลี่ยน
เราจะพา การมาปรับปรุง คำพูดใหม่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คือเราก็เนาะ
ยังใหม่อยู่
ตื่นกล้องอะค่ะ ประมาณง่าย ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดแม่ค้า เอ้ย ถ้าเกิดลูกเพจหรืออะไรเราเรียกเราเป็นอะไรนะ
ลูกค้า
แอดมินถ้าเกิดแอดมินได้สักกระป๋องเนี่ยแบบจะป้องปลออะไรมาเนี่ยนะคะ แต่ยังไงซะวันนี้ก็ อยู่ที่สระกระโจมนะคะ
สระกระโจมหนองพันได
หนองพันได
ถ้าสนใจติดต่อเลยครับ 061
ค่ะ
210 3438 ครับดำ
ค่ะ
Channel นะฮะ โทรได้เลยครับ เบอร์นี้ครับ มาสอบถามราคาเงินสดเงินผ่อน
ค่ะ
ที่อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
ติดต่ออะไรบ้าง มันเจริญไหมมีธกสมีออมสินมีตลาดสดไหม
ค่ะ
สอบถามผมมาได้โดยตรงนะครับ ผมจะให้ข้อมูลกับลูกค้าทุกท่านนะครับ เพื่อให้ลูกค้า ได้ประโยชน์สูงสุดจากที่การซื้อที่แปลงนี้และทุกแปลงนะครับ
ใช่ค่ะ ของเราก็จบกันแค่นี้กันเนาะ
ต้องขอบคุณตอนนี้ FC เท่าไหร่ละ
400
426หรือ23 คนอะไรนี่แหละ
ประมาณนี้นะคะก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ใช่
ถ้าไงแล้วรบกวนติดต่อ EP ต่อไปด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ